นี่ <laughs> อืม ยังไง นอนหลับ นี่มีลูกด้วยเหรอ
สีสวาดป่ะ สีสวาด มันตัวผู้เนี่ยมีเดือย
อืม มีเดือย นั่นคือเดือย อืม <laughs> อันนี้ พันอะไร ฮะ สวัสดี ตึง <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้โห โอ้ยกำลังหลับ ขอโทษ ขอโทษ ไม่น่าเคาะเลยเนาะอืม <laughs> เฮ้ย มาเที่ยวหา นี่นะคะเป็น สาวไทย สาวไทย พันธุ์ศรีสวัสดิ์ ชื่ออะไร ไม่มีชื่อ เจ้าของท่า <laughs> สาวไทย สาวไทยนอนอย่างนี้เหรอคะเนี่ย อืม ค่ะ หลับ อืม เรียกไม่ยอมตื่นด้วยนะคะ สาวไทย อือหือ นี่สุ สุภลักษณ์นะคะ พันธุ์สุภลักษณ์ เพื่อนจอนนี่นั่นเอง โชว์ตาหน่อย หลับ นี่น่าจะเป็นสุภลักษณ์ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ไม่มีชื่อติดไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร หลับ เอ๊ะ เจ๊ สวัสดี อ้ายเพื่อนจอนนี่ค่ะ เพื่อนจอนนี่ตอนนี้ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม อืม อืม เจอกล้องเจอกล้องอ้าย <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ ทักทายหน่อยดิ ทักทายหน่อยเร็ว ทักทาย น่ารักอ่ะ ไปแล้วนะ บาย บ๊ายบาย ขาวมณีค่ะ ขาวปลอด จ๊ะเอ หลับอีกแล้ว คิดถึงสีหมอกอ่ะ นี่คาดว่าน่าจะไม่ใช่ขาวมณีนะคะ หรือว่า ขาวบราซิล นี่เป็นขาวมณี แถบแอฟริกา ใช่ไหม งองแงงงองแงง บ๊ายบาย
ผมถามมันมีอะไรที่มีตาสองสีอ่ะ
เจ๊
ตาสองสี
เย้ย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  เปล่งเสียงหน่อยเร็วทักทายหน่อยเร็ว ไอ้ ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายทักทาย อืม ทักทายกันหน่อยเร็ว ชื่ออะไรเนี่ยยายบัวกับ กับถุงเพชร อืมยายบัว ว้าว ยายบัวยายบัว นี่ชื่ออะไรครับ หืม หืม ละเมอฝัน หรืออะไร หืม อืม สวัสดี อืม สวัสดี อ้าวขี้กลัว กลัวทำไมออกจะสวย สวัสดี สวัสดี ไฮไฟว์มับ เสียงมาจากไหน โห ตัวใหญ่มาก นี่ก็ใหญ่มากเหมือนกัน น้องแงง ไม่ตื่น ฮะ สวัสดี ชำมะเลียง ชื่อหรือพันธุ์ ชำมะเลียงนะคะ เก่าแก่มาก ชำมะเลียง อือหือ ทักทายหน่อยเร็ว อืม อืม โยธกาค่ะ ตื่น มาเที่ยวหา มาเที่ยวหา เอ๊ะ อืมพูดอะไรกันนะ น้องพูดอะไรกันหืม แมวฝาก น้องพูดอะไรกันนะ <laughs> ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไร <laughs> ชื่อตะวัน เก๊ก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  ตกใจหมดเลย อืม เมื่อกี้ก็ไม่พูด ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ร้อนไหมครับ ร้อนไหม อืม <laughs> ไม่สบายเหรอ นอนพักผ่อนซะนะ ไปละ
สวัสดีครับ ใครน้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พันตื่นยาก พัน พันอะไรเนี่ยฮะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย มียิ้มมียิ้มอ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>